น้ำตาล พริกไทยเอา ช้อนที่สอง ช้อนที่สาม ช้อนที่สี่ได้ไหมซอสหอยนางรมไปปุ๊บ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  ซอสปรุงรสฝาเขียวใส่ลงไป หลังจากนั้นใส่ซีอิ๊วตาเด็กสมบูรณ์ลงไปเพื่อเพิ่มสีสันนะครับซอสระอาวซาวหรือว่าคนให้เข้ากันกวนให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนตอนท้ายว่าหลังจากกวนแล้วมันจะเป็นแบบนี้พอกวนไปสักพักมันก็จะออกสีแบบนี้ หลังจากนั้นหมักไว้สักหนึ่งถึงสองชั่วโมงมันเป็นเนื้อสันนะครับมันเปื่อยนะครับแล้วก็ถอดเปียกไว้ในตอนที่สุก
ใจ นี่ลองเปิดมาเลย